โอเค สวัสดีครับผมก็ผมเข้มนะครับสำหรับไลฟ์วันนี้เนาะเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง สรุปข่าวสารนะครับประจำอาทิตย์นะครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้น กันบ้างใน โลกคริปโตนะครับผมซึ่งก็สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสัปดาห์ที่มีข่าวใหญ่มาค่อนข้างหลายอย่างนะครับแล้วก็ทำให้ตลาดเกิดความคึกคักขึ้นมาอยู่ในขณะนี้นะครับเรดิโอเขียวๆอยู่อย่างเช่นเคยนะครับผมช่วงนี้เขียวจริงๆนะครับเรดิโอ S&P 500 หรือว่าดาวโจนส์หรือว่าตลาดหุ้นที่อเมริกาเขียวเป็น 4 อาทิตย์ ติดต่อกันนะครับก็ต้องรอดูว่าอาทิตย์ที่ 5 จะเป็นยังไงนะครับก็ต้องจับตากันต่อไปนะครับเพื่อนๆแต่ก็ถือว่าเสาร์อาทิตย์นี้วันนี้วันอาทิตย์เนาะก็น่าได้ยิ้มได้อยู่พอสมควรสำหรับแฟนๆคริปโตนั่นเองนะครับโอเคทีนี้ เดี๋ยวผมขอพาไปดูในเรื่องของ หัวข้อที่น่าสนใจที่ผ่านมากันก่อนเลยแล้วกันนะว่ามีอะไรเกิดขึ้นในโลกคริปโตกันบ้างนะครับซึ่งโอเคก็หนีไปไม่พ้นเรื่องของคุณอีลอน มัสก์นะฮะที่ก่อนหน้านี้ที่เขาได้ออกมา พูดเนาะในงานประชุมผู้ถือหุ้นของ Tesla นะครับผมเขาได้ออกมาบอกนะฮะว่า เงินเฟ้อนะครับผมสหรัฐได้ผ่านจุดพีคไปแล้วนั่นเองโอ้โห ออกมาบอกแบบนั้นนะฮะ บอกปุ๊บเฮ้ยจริงนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลล่าสุดของเงินเฟ้อสหรัฐเทียบกับเดือนก่อนหน้า zero นะครับผม zero เลยนั่นเองนะแล้วก็ CPI ก็ drop ลงไปด้วยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งก้าวแรกเนาะอันนี้เป็น คำพูดของดร.กอบศักดิ์นะครับก้าวแรกสู่ปกตินะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ดีนั่นแหละเนาะแล้วก็ทำให้นักลงทุนเริ่มที่จะ มองว่าเศรษฐกิจมันมีโอกาสที่จะไปต่อ ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งมุมมองแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงซึ่งไม่มีคนรู้อยู่แล้วนะฮะแต่ก็ถือว่าโล่งอกอยู่พอสมควรนะครับในตลาดหุ้นต่างๆในณขณะนี้นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Ethereum กันบ้างนะครับก็ถือว่า มีความเคลื่อนไหวเนาะในเรื่องของตัว Gory ที่ทำการเทสหรือว่าผ่านเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่า ตอนนี้เราเข้าสู่ในช่วงที่ กำลังเปลี่ยนจาก Proof of Work กลายไปเป็น Proof of Stake หรือว่าเปลี่ยนจากการที่ขุดต้องใช้เครื่องขุดอะกลายเป็นไม่ต้องใช้เครื่องขุดแล้วนั่นแหละนะครับผมซึ่งวันเนี่ยเดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูก่อนเนาะ When merge เว็บไซต์ When merge โอเค <laughs> อันนี้ไม่ใช่นี่ When merge สักครู่หนึ่งนะฮะ อ๋อขออภัย When merge โอเค When merge ปุ๊บพอเราเข้าไปนะครับก็จะ เขาจะบอกวันเนาะว่าเมื่อไหร่ที่ Ethereum จะเปลี่ยนจาก Proof of Work กลายเป็น Proof of Stake นะครับก็อีกราวๆสัก 30 วันประมาณนั้นนะครับผมก็นับถอยหลังเนาะก็ต้องรอดูว่า ราคา Bitcoin ในช่วงนี้ หรือว่าราคา Ethereum หรือว่าราคาคริปโตในช่วงนี้ 30 วันหลังจากนี้จะส่งผลอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่เราต้องเรียนรู้กันต่อไปเนาะแล้วก็ต้องรอลุ้นว่า ภายใน 30 วันนี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็มีโอกาสเหมือนกันถ้าราคามันพุ่งขึ้นไปมากๆเนาะวันที่ เหมือจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีการเทขายเพื่อที่จะ take profit บางส่วนได้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะครับผม ซึ่งล่าสุดทาง investing.com ใน Twitter นะฮะ โอ้โหเรดิโอช่วงนี้ก็โพสต์ข้อมูลหรือว่า รูปภาพเกี่ยวกับคริปโตเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดก็โพสต์ โอ้โหจรวด Ethereum พุ่งแล้วนะฮะในขณะนี้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนั่นแหละสำหรับแฟนๆ ETH นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจประจำอาทิตย์ ที่ผ่านมานี้กันบ้างนะครับ ผมก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของ Coinbase เนาะที่ Q2 ไตรมาสที่ผ่านมาเรียกได้ว่าทำได้ไม่ค่อยดี นักนั่นแหละนะครับ เพราะว่าโอเคในเรื่องของยอดเทรดต่างๆ drop ลงไปกว่า 30%เนาะแล้วก็รายได้เนี่ยร่วงลงไปถึง 35%นะครับ ก็ทำให้ Coinbase ในขณะนี้เห็นล่าสุดมีทาง S&P ปรับ rank Coinbase อะหรือว่าหุ้น Coin อะหุ้นของ Coinbase นั่นแหละ ลดลงมาเป็นแบบเป็น weak แล้วเนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ตลาดคริปโตมันร่วงด้วยนั่นแหละนะครับ ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรที่ Coinbase จะมีการเทรดที่ค่อนข้างน้อยลงเนาะผมคิดว่าน่าจะเป็น หลาย ๆ ที่นะที่ยอด volume ในการเทรดลดน้อยลงอย่างมากนั่นแหละนะครับผมซึ่งก็ส่งผลโดยตรงกับในเรื่องของ รายได้ที่เข้าบริษัท นั่นเองนะครับ แต่พอประกาศ loss ปุ๊บ ก็ได้มีในเรื่องของ BlackRock นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ตั้งแต่ 2 สัปดาห์ที่แล้วเนาะแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้ก็มีในเรื่องของ BlackRock เปิดในเรื่องของ private Bitcoin Private Trust นะครับ อารมณ์คล้ายๆกับ Grayscale Bitcoin Trust ที่ทางแคนาดานั่นแหละนะครับ เป็น Trust นะ ยังไม่ใช่ ETF นะฮะ แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางในการที่จะให้เม็ดเงินจากสถาบันรายใหญ่ต่างๆ เข้าไปยังโลก Bitcoin เข้าไปยังโลกคริปโตได้นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นข่าวที่ดีประจำ อาทิตย์นี้เลยนะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้ว BlackRock จับมือกับ Coinbase เพื่อที่จะปูทางให้ สถาบันการเงินต่างๆ เข้ามาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขาทำได้ถูกต้องไหมซึ่งครั้งนี้BlackRock ก็ได้เปิดแล้วจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องนะที่ น่าที่จะสั่นสะเทือนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับวงการคริปโตเหมือนกัน เพราะว่า BlackRock ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มีเม็ดเงินที่ดูแลอยู่ราวๆ10 trillion นะครับผม 10 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะรวมถึงล่าสุดคุณ Larry Fink นะครับผม CEO เนาะก็ได้ออกมา พูดนะครับผมบอกว่า คนที่เข้าเว็บไซต์ BlackRock อะโอเค ถ้าเป็นโควิดอะ คนเข้ามาดู 3,000 คนนะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของนโยบายต่างๆ อะไรแบบเนี้ย 3,000 คนนะครับ แต่พอเป็นในเรื่องของ Bitcoin คนกดคลิกเข้าไปก็ 600,000 คนนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่เขาก็ได้เห็นได้แหละเขาได้เห็นแหละเนาะว่ามีการสนใจ ในส่วนของ คนที่ให้ความสนใจโลกคริปโตที่เยอะมากๆนั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ต้องรอดูว่าจะมีเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับรวมถึงนะครับผมคุณเคที่วูดที่ก่อนหน้านี้ที่ได้ขาย หุ้น Coinbase เนาะขายปุ๊บพุ่งเลยนะครับพุ่งเลยมีข่าวดีกับ BlackRock เลยนะครับซึ่งเขาก็ได้ออกมาคอมเมนต์เนาะพูดถึงว่าการที่ BlackRock จับมือกับทาง Coinbase เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็มีโอกาส ที่จะ Impact ต่อราคา Bitcoin ด้วยนั่นเองนะครับผมเขาบอก Impact มากเลยนะก็ต้องรอดูว่า Impact แบบนี้ จะแสเหรียญได้ไหมนะครับผมก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ผมก็คงตอบไม่ได้นะแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องละกันที่รายใหญ่ๆหรือว่า BlackRock ที่เป็นที่หนึ่งของโลกเนี่ยในแง่ของเม็ดเงินเนาะ เข้ามามีเอี่ยวหรือว่าเข้ามาป้วนเปี้ยนในโลกคริปโตนะครับหลายคนอาจจะมองว่าคริปโตเป็น scam ก็ ไม่สามารถที่จะไปห้ามความคิดอะไรได้อยู่แล้วนะแต่เราก็ดู เป็นหลายโปรเจกต์ไปโอเคมันมีโปรเจกต์ scam เยอะมากนะแต่มันก็มีโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ scam นั่นเองก็ต้องลองศึกษาลองเปิดใจดูละกันนะครับโอเค ทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Polygon กันบ้างนะครับก็ก่อนหน้านี้ที่ได้จับมือกับทาง Alchemy ถูกต้องไหมเพื่อที่จะ ทำในเรื่องเกี่ยวกับ Data ต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้ Data จากทาง Alchemy นะครับ บ่งบอกนะครับผมว่าตอนนี้ DApp ต่างๆบน Polygon เรียกได้ว่าพุ่งขึ้นมา กว่า 37,000 นะครับ พุ่งขึ้นถึง 400% ในปีนี้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่ง adoption ที่ใช้ได้นะครับเพราะว่า developer ต่างๆไม่รู้ว่าพอมีปัญหาในเรื่องของ Luna ก็คือพอ Luna แตกถูกต้องไหม developer โปรเจกต์ต่างๆก็โอเคมีบางส่วนเข้าไปยัง Binance มีบางส่วนเข้าไปยัง Polygon หรือว่าไปยังที่อื่นก็คือ แตกกระจายไปยังเชนต่างๆนะครับซึ่งดูเหมือนว่า Polygon ก็ เติบโตเพิ่มมากขึ้นในขณะนี้สำหรับ DApp ต่างๆนะฮะก็ต้องรอดูว่า ราคา Polygon จะเป็นยังไงนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่วงละกันที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีข่าวอะไรมากมายนักเนาะสำหรับ Polygon แต่ก็มีการเติบโตอย่างเงียบๆลับๆเรื่อยๆนะครับในขณะนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ได้เปิดในเรื่องของตัว CKEVM เนาะที่ถือว่าเป็นหนึ่งธีมที่มีโอกาสที่จะบูม ในปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ Polygon CKEVM ตัวนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัว Scale Ethereum Layer 2 ด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูว่าจะสู้กันได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งก็มีหลายค่ายนะที่เปิด war นะครับผมเปิดโหมดเปิด fight mode นะครับ war mode ในขณะนี้นะก็ต้องรอดูว่า Polygon จะมีที่ยืนในตลาดได้มากน้อยแค่ไหนแต่ผมคิดว่าน่าจะสู้ได้นะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็มีมานานแล้วนะครับผม Proof of Stake หลายคนก็ให้ความเชื่อมั่นแล้วก็เข้าไปใช้งานกัน ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็มีอีกหลายๆ Product ที่เขาได้ทำอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทางคุณไรอัน ไว้นั่นเองนะครับผมจากทาง CEO Polygon Studio ที่ทำในเรื่องของตัวพวก NFT เกม Metaverse ต่างๆนะครับสำหรับ Polygon Studio นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามา ดูในเรื่องของ Winner and Loser ประจำ ช่วงนี้ กันบ้างนะครับผมประจำอาทิตย์นี้กันบ้างเนาะก็เรียกได้ว่าเซลเซียสนะครับพุ่งขึ้นไปกว่า 93% นะครับแล้วก็แองนะครับผมแล้วก็ decrease นะครับ 26% เนาะแองเพิ่มขึ้นมากว่า 46% นะฮะแล้วก็เหรียญที่เติบโตน้อยที่สุดในช่วงนี้นะครับผมก็คือ ApeCoin นะครับผมขึ้นมาแค่ 9% นะครับแล้วก็ Curve ขึ้นมา 5% Kusama ขึ้นมา 4.53% นั่นเองนะครับซึ่ง Celsius ก็มีข่าวในเรื่องของ Ripple ถูกต้องไหมที่พิจารณาในการซื้อนะครับสำหรับสินทรัพย์ต่างๆของทาง Celsius นั่นเองนะครับก็ถ้าใครได้ไปก็คงจะลดราคาอยู่พอสมควรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิกฤตที่เป็นโอกาสนั่นแหละในมุมมองของรายใหญ่ๆนั่นเองนะครับแล้วก็ทาง แองนะครับผมก็ จับมือนะครับหรือว่า Binance เข้ามา support นะครับเป็นเงิน 400-500 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐที่จะมาทำในเรื่องของ cross chain staking นั่นเองนะครับสำหรับตัวแองนะก็ต้องลองเข้าไปศึกษาดูกันและการสำหรับโปรเจกต์ต่างๆเหล่านี้นะครับเรียกได้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็เติบโตอยู่อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมขอ พาไปดูในเรื่องของ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดกันบ้างแล้วกันนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะหน้าจอผมหายนะฮะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะฮะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ตึ๊ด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  อันนี้ไหมโอเค อ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของข้อมูลปัจจุบันในณขณะนี้กันบ้างนะครับก็ล่าสุดข้อมูลของคุณจอร์จนะฮะได้บอกว่าตอนนี้ Bitcoin นะครับผมในชาร์ต week นะ back above เส้น200 week moving average เรียบร้อยแล้วหรือว่าเส้น200 week นั่นแหละ ไอ้เส้นสีแดงตรงนี้เนาะซึ่งกลับขึ้นมานะครับซึ่งพรุ่งนี้วันจันทร์ตอน7โมงเช้า8โมงเช้านะครับ มันก็จะปิดแท่งนี้แล้วนะฮะซึ่งถ้าปิดอยู่เหนือเส้นนี้ได้ก็ถือว่าเป็นการปิดในรอบ2เดือนที่ผ่านมาเลยมั้งนะครับซึ่งถ้าเราดูเนาะเวลาที่มันปิดอยู่เหนือเส้น200 week ได้เนี่ย รอบนี้ รอบนี้ รอบนี้รอบนี้เป็นไปได้หรือไม่ที่จะเกิดความคึกคัก ต่อไปนั่นเองนะครับผมสำหรับชาร์ต week เนาะก็ถือว่าน่าสนใจดี ไม่น้อยนะครับรวมถึงข้อมูลของคุณเลียวอัลเดนนะฮะที่ได้พูดถึงว่า Bitcoin นะครับผม เทรดง่ายๆนะครับดู bottom ดูหลุม <laughs> ดูหลุม <coughs> ขอไปดูดอย จากเส้นค่าเฉลี่ย730วันหรือว่าเส้นค่าเฉลี่ย2ปีนั่นแหละนะครับผมก็อาจารย์ตั้มก็ได้ทำสูตรเอาไว้ให้แล้วนะฮะก็เลยดูว่าตอนนี้เส้นสีแดงๆตรงนี้คือเส้น730 moving average นะฮะ700วันนะ ซึ่งถ้าเราดูนะฮะตอนนี้ เป็นไงครับ พอร่วงลงไปเรากลับขึ้นมาแล้วในขณะนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันร่วงลงไปแล้วมันก็ขึ้นมาชนพอดีเลยนะมันค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญอยู่พอสมควรนะฮะเพราะว่าขึ้นไปก็ชน ปุ๊บ ปุ๊บ ร่วงเบรกลงมา test ขึ้นต่อนะฮะโอ้โหก็ต้องรอดูว่าเส้น200ขอไปเส้น750นี้ จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องของ อะไรอะ โอเคอันนี้เป็นหลุมถูกต้องไหมแล้วถ้าเป็น top ล่ะ ถ้าเป็น top ล่ะ ถ้าเป็น top โอเค top ก่อนหน้านี้ในช่วงตอนปีเอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะตอนปี 2017 นะฮะก็ top อยู่ที่เส้นที่ 3 ประมาณนั้นไม่ได้ไป peak ถึงเส้นบนสุดนะเส้นที่ 3 นะครับ top ตอนปี 2021 ประมาณเส้นนี้ประมาณเส้นที่ 4 แล้วกันนะฮะที่เป็น Fibo เส้นที่ 4 ตรงนี้นะฮะ top ของ ตอนนี้ล่ะเอาเป็นประมาณนี้ได้ไหมประมาณนี้ 80,000 เป็นไปได้ไหมที่จะ top นะฮะนี่ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบนั้นหรือไม่นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแล้วกันที่ไปพิจารณาแล้วก็ไปศึกษาข้อมูล กันเพิ่มเติมเอานะครับหรือว่าจะดูในเรื่องของตัว indicator ที่ชื่อว่า Bitcoin Curve Bitcoin Curve นี่ Bitcoin Curve อันนี้ ตึ๊ดโอเค ก็ ถ้ามันขึ้นไป top ก็อาจที่จะอยู่ราวๆสัก ต้องรอดูเนาะ ประมาณนี้หรือเปล่านะครับ มาอันนี้เป็นการเดาล้วนๆนะครับเพื่อนๆก็บอกไม่ได้นะครับผมแต่ผมคิดว่าใช้ของอาจารย์ตั้มที่ชื่อว่า Bitcoin Rainbow ใช่ไหมขอไป CDC Rainbow นี่ CDC BTC Rainbow Road อันนี้ นะครับก็เปลี่ยนไป chart day นะก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะไปถึงโซนนี้หรือว่าประมาณสักแสนกว่าๆได้หรือไม่นะครับสำหรับ bull run ที่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าอย่าเชื่อใครอย่าเชื่อผมเชื่อตัวเองเท่านั้นนะครับโอเคทีนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ อันนี้ข้ามไปเลยแล้วกันเนาะไม่ได้มีอะไรนะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Cardano กันบ้างนะครับก็ช่วงนี้ถือว่า พุ่งขึ้นมาอยู่พอสมควรในขณะนี้นะครับผมซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นในเรื่องของ การออกมา พูดถึงหรือว่าทาง Input Output ฮ่องกงเนี่ยพูดถึงว่าการอัปเกรดในครั้งนี้แต่เขายังไม่ได้บอกวันนะ การอัปเกรดในครั้งนี้นะครับผมถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ถือว่ามีส่วนสำคัญแล้วก็ใหญ่ มากๆเลยในขณะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุด milestone ที่สำคัญเนาะสำหรับ ตัว Mainnet หรือว่าตัว Vasil Hard Fork ที่กำลังจะ ไม่รู้ว่าจะเดือนนี้หรือไม่นะครับคิดว่าน่าจะเดือนนี้นะคิดว่าแบบนั้นนะฮะซึ่งเพราะว่าเขาเลื่อนมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะรวมถึงนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของ ADA Whale นะครับหรือว่าคนที่ถือ ADA ราวๆ10 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปชักเริ่ม ไม่คือโอเคก่อนหน้านี้มันร่วงลงไปเรื่อยๆถูกต้องไหมแต่ตอนนี้เหมือนชักเริ่มที่จะค่อยๆกลับขึ้นมานะครับผมในขณะนี้สำหรับ address ที่ถือ ประมาณ300ล้านบาทนั่นแหละ ADA นะครับผม300ล้านบาทที่ถือ ADA เนาะก็ต้องรอดูว่าการกลับมาในรอบนี้จะส่งผลอะไรต่อราคาได้หรือไม่นะครับผมก็ต้องจับตากันดูต่อไปนะครับรวมถึงนะครับถ้าเราดูในเรื่องของตัวเม็ดเงินต่างๆที่อยู่บน ADA เนี่ยก็ ขออภัยอยู่บน CARDANO เนี่ย โอเคมาล่วงลงมาอยู่อย่างต่อเนื่องถูกต้องไหมต้องรอดูว่ามันจะทะลุสัก137ล้านเหรียญตรงนี้ไปได้ไหมนะครับก็ถ้ามันทะลุตรงนี้ได้ก็หมายความว่า ทำจุด ใหม่จุดสูงสุดใหม่ในณขณะนี้นั่นเองนะก็ต้องรอดูว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราดูในเรื่องของ7วันหลังสุดเรียกได้ว่าโปรเจกต์ต่างๆที่อยู่บน CARDANO ค่อนข้างเขียวๆเม็ดเงิน 14% 19% 20% ลบ 25% บางโปรเจกต์นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ มันก็เริ่มที่จะมีการเคลื่อนไหวเป็นตัวเลขเขียวๆบ้างบางส่วนสำหรับแฟนๆ CARDANO นั่นเองนะครับก็ต้องรอดูว่าโปรเจกต์ต่างๆเหล่านี้ จะ มีการเคลื่อนไหวก็ลองเข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์นี้บ่อยๆแล้วกันเนาะถ้ามันมีเม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลเข้ามาเยอะเนี่ยก็น่าสนใจดีว่าเอ้ย ADA มีโอกาสที่จะเกิดความคึกคักได้หรือไม่นะครับซึ่งผู้นำในขณะนี้ก็คือทาง MinSwap เนาะ MinSwap นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง DeFi นะครับซึ่งตอนนี้ TVL ก็ ดูจะตีโค้งเหมือนกันนะก็แต่ก็ถามว่าเยอะไหมก็ยังไม่ได้เยอะนะครับถ้าเทียบกับโปรเจกต์ต่างๆ ก็ ยังสู้ไม่ค่อยได้นะครับเนี่ย คือยังอยู่ในอันดับที่ ขอดูซิ29นะครับผมถือว่า อยู่ล่างๆอยู่เนาะก็ต้องรอดูว่าจะขึ้นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในช่วง สุดสัปดาห์นี้นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบเนาะเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์กับเพื่อนๆ กันนะครับผมถ้าเผื่อถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ